สวัสดีค่ะ มาดามปูจ๋าจาก GlitzChannel นะคะ เป็นรายการที่จะมาอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับแฟชั่นความงาม เรื่องกินแล้วก็เรื่องเที่ยวนะคะ วันนี้เรามาประเดิมเทปแรกกันที่ร้าน Collective ซึ่งอยู่ที่ชั้น 5 Central World นะคะ อยู่ในโซน Atrium ซึ่งเป็นร้านใหม่เดี๋ยวว่าร้านนี้จะเป็นไงตามมานะคะ สำหรับใครที่กำลังมองหาไอเดียในการเลือกของขวัญในโอกาสพิเศษ อย่างวันเกิด วันจบการศึกษา หรือว่าชื่นชอบอะไรที่ชิคๆเก๋ไก๋ไม่เหมือนใคร มาดามปูจ๋าแนะนำที่ Collective Multi Store สุดฮิปแห่งใหม่นะคะ อยู่ใจกลางเซ็นทรัลเวิลด์นี่เอง ที่เรียกว่าเป็นร้านถูกใจเหล่านักช็อปมาก เพราะว่ามีการรวบรวมสินค้าหลากหลายแบรนด์สุดฮิป สุด cool เอาใจสาย street รวมถึงหนุ่มๆสาวๆที่ไม่ชอบแต่งตัวซ้ำใคร ที่นี่อัดแน่นไปด้วยสินค้าคุณภาพหลากหลายประเภท บอกเลยว่า กำกระเป๋าตังค์ในมือไว้ดีๆนะคะ งานนี้มีเสียทรัพย์แน่นอนค่ะ Collective เป็นร้านที่มีไอเดียหลากหลาย ด้วยสินค้าแปลกแหวกแนว เป็น rare item มากกว่า 3,000 ชิ้น จากศิลปิน นักสร้างสรรค์รุ่นใหม่ 70 แบรนด์ เรียกว่านักช็อปจะสนุกกับการ mix and match ไม่ซ้ำเลยค่ะ เพราะมีทั้งสินค้าแฟชั่น accessory กระเป๋ารองเท้า นาฬิกางานศิลปะของตกแต่งบ้าน รวมไปถึงสินค้าไลฟ์สไตล์ต่างๆ ค่ะ สินค้าภายในร้านมีความโดดเด่นเรื่องของดีไซน์ และก็สไตล์ที่เป็นเอกลักษณ์ ให้ความรู้สึกเหมือนกับการเดินเล่นในตู้เสื้อผ้าบ้านเพื่อน เรียบง่ายไม่ซับซ้อน สามารถหยิบจับสินค้าต่างๆ มาทดลองได้อย่างอิสระ เป็นกันเอง สำหรับแบรนด์ที่ นำมาวางในร้านนะคะ ก็มีทั้ง Julie Baker and Summer นะคะ เจ้าของลายเส้นสีสันสดใสเปี่ยมไปด้วยพลังบวก แบรนด์ Indigo Skin นะคะ แบรนด์กางเกงยีนที่สอดแทรกความเป็นไทย ยาดมไทยดีไซน์ทันสมัยนะคะ Arma Herbal นะคะ ถือได้เท่ไม่อายใคร พร้อม กลิ่นหอมที่ให้ความรู้สึกผ่อนคลาย SVSS Project นะคะ เสื้อผ้าแนว streetwear Simple Watch นาฬิกา handmade ดีไซน์เก๋ไก๋ รองเท้ามูซีน่านะคะ ที่พื้นรองเท้าทำมาจากขยะรีไซเคิล แบรนด์ KH Project นะคะ แบรนด์แฟชั่นที่ประสานงานหัตถกรรมชุมชน
ก็ Collective นะคะ ร้านของเราเนี่ยมีคอนเซ็ปต์ก็คือว่าเราเป็นแหล่งรวมไลฟ์สไตล์สร้างสรรค์นะคะ ก็คือในร้านเนี่ยก็คือจะมีสินค้าทั้งกลุ่มแฟชั่นแล้วก็กลุ่มไลฟ์สไตล์เลย ก็คือได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิงที่เข้ามาในนี้นะคะ เราไม่จำกัดทั้งเพศแล้วก็วัย แต่ว่าทุกคนเนี่ยมันอยู่ที่ไลฟ์สไตล์ของเราว่าเรามีอะไรที่มองหาอะไรที่ประสบการณ์ใหม่ๆ หรือเปล่า หรือว่าหาของที่มันมีความแปลกความ exclusive อะไรที่ไม่เหมือนกับใครนะคะ เพราะว่าที่นี่เราเลือกสินค้าที่แบบเป็นของดีไซเนอร์ไทยรุ่นใหม่เลย แล้วก็มีการจับตัวในเรื่องของการทำ Exclusive ทำ Collaboration สินค้ารุ่น Limited ออกมาด้วยนะคะที่ร้านค่ะ จุดเด่นของร้านนะคะ เราจะมี 2 เรื่องก็คือในเรื่องของการเป็น partner ให้กับเหล่าดีไซเนอร์หรือว่าศิลปินที่เข้ามาค้าขายกับเราในร้านนะคะ ก็คือว่าเราเนี่ยจะเหมือนเป็น business matching ให้กับคนเหล่านี้นะคะ แล้วก็มองหา opportunity ใหม่ๆ ขยายช่องทางทั้งในการโปรโมทแล้วก็ช่องทางการขายให้กับเขานะคะ ตั้งแต่ในประเทศไปจนถึงต่างประเทศเลยนะคะ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของตัวแบรนด์ที่เราเลือกมาเนี่ยค่ะ ตอนนี้เนี่ยเรามีมากกว่า 70 แบรนด์นะคะ ซึ่งสินค้าเนี่ยก็มีทั้งความพิเศษในบางอย่างที่เรามีขายเฉพาะที่นี่อย่างเดียวเท่านั้นนะคะ แล้วก็จะมีความหลากหลาย นะคะ ก็สินค้าตอนนี้เนี่ยเรามีมากกว่า 3,000 ชิ้นนะคะ มีไปตั้งแต่เสื้อผ้าสินค้าแฟชั่น accessory ทั้งหลายแหละไม่ว่าจะเป็นกลุ่มจิวเวลรี่นะคะ เครื่องประดับ แล้วก็รองเท้ากระเป๋าอะไรมากมาย ไปจนถึงยาดมนะคะ ซึ่งโดดเด่นด้วยดีไซน์นะคะ เราไม่ได้ขายยาดมปกติธรรมดา Collective นะคะ ตอนนี้เรามีอยู่ 2 สาขา ก็คืออยู่ที่ชั้น 5 เซ็นทรัลเวิลด์นะคะ อีกสาขาหนึ่งจะเป็นที่เดอะสตรีทรัชดา หรือตอนนี้ก็คือลูกค้าที่ใครที่มาไม่ถึงหรือติดขัดเรื่องการเดินทางก็คือสามารถสั่งซื้อผ่าน Line Official ได้นะคะ Collective Store เลยค่ะ